โอ้ก็ดูเขาน่ารักนะเขาเขาดูแบบเป็นธรรมชาติดีค่ะ แล้วก็ดูไม่ได้แบบเขินอะไรกันมาก คือเหมือนเป็นอะไรเขาก็เป็นยังไงเขาก็เป็นอย่างนั้น ไม่ได้แบบมานั่งแบบเกรงอะไร แล้วก็น้องนนท์เขาดูเป็นมีความเป็นตัวตัวเองนะคะ แล้วเขาก็ให้เกียรติแอฟพอสมควร แล้วแอฟก็วางตัวดี
เลยใช่ไหม
เชียร์เซเว้ยเขาได้อยู่นะเขาได้อยู่นะ
แม่
เขาจะชอบแต่งตัวมา match กันโดยไม่ได้คาด
เขาบอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญครับพี่นัทเรา
Destiny
แสดงว่าไม่กุมความรักไว้อยู่
แม่เดี๋ยวแม่ค่อยมาเผยไว้ไว้ค่อยๆคลายออกมาทีละเรื่อง
เออแต่พี่นัทก็คิดเหมือนกันใช่ไหมที่คนบอกว่าเอ้ยใส่เสื้อสีขาวเหมือนกันเลย
ตั้งใจหรือบังเอิญ
ความรักมันก็อย่างเงี้ยจ้ะมันจะมีอะไรที่แบบเป็นเรื่องบังเอิญเสมอ ชัดเจนดีพี่ชอบ
เรียกได้ว่าจะดูแลเพื่อนเราได้สบายเลย
พี่ไม่ห่วงนะ
ค่ะขออีกหนึ่งประเด็นค่ะที่ได้มีโอกาสไปร่วมโต๊ะกับพี่แอฟนนกุลอะไรอย่างนี้เนาะเป็นไงบ้างเราเห็นบรรยากาศเราเห็นไว้แล้วเหมือนตอนนี้เขาเขาเปิดเขาเปิดตัวไปแล้ว
เขา พี่นัทพูดได้ครับเขาก็เปิดตัวแล้วเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
ใช่ นี่เลย
เขาตกลงทั้งคู่ตอบหมดแล้ว
ใช่ทั้งคู่แล้ว
เพราะเมื่อวานเขาบอกอนุญาตได้เขาบอกเพื่อนๆก็รู้กันหมด
แหมฉันก็สับไปบ้างแล้วเหมือนกัน โอ้ก็ดูเขาน่ารักนะเขาเขาดูแบบเป็นธรรมชาติดีค่ะ แล้วก็ดูไม่ได้แบบเขินอะไรกันมาก คือเหมือนเป็นอะไรเขาก็เป็นยังไงเขาก็เป็นอย่างนั้น ไม่ได้แบบมานั่งแบบเกรงอะไร แล้วก็น้องนนท์เขาดูเป็นมีความเป็นตัวตัวเองนะคะ แล้วเขาก็ให้เกียรติแอฟพอสมควร แล้วแอฟก็วางตัวดี ก็ก็เหมือนกับว่าเร็วๆนี้ก็อาจจะได้มีโอกาสได้สับอะไรเพิ่มเติมอีกเดี๋ยวจะมาอัปเดต ว่าอะไรยังไงแบบไหนมันก็ค่อยๆซึมไปอย่างที่เขาบอกอะค่ะ มันก็เป็นความรักที่ที่น่าเชื่อว่ามันมันเกิดขึ้นได้อะความรักมันไม่มีขอบเขตมันไม่มีไม่มีเพศไม่มีวัยไม่มีอะไรกั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เห็นเขามีความสุขแล้วก็ดีใจ
แต่เพื่อน cheer up เต็มที่เลยใช่ไหม
เชียร์เซเว้ยเขาได้อยู่นะเขาได้อยู่นะเขาจะชอบแต่งตัวมา
แม่
match กันโดยไม่ได้คาด
เขาบอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญครับพี่นัทเรา
Destiny
แสดงว่าไม่กุมความรักไว้อยู่
แม่เดี๋ยวแม่ค่อยมาเผยไว้ไว้ค่อยๆคลายออกมาทีละเรื่อง
เออแต่พี่นัทก็คิดเหมือนกันใช่ไหมที่คนบอกว่าเอ้ยใส่เสื้อสีขาวเหมือนกันเลย
ตั้งใจหรือบังเอิญ
ความรักมันก็อย่างเงี้ยจ้ะมันจะมีอะไรที่แบบเป็นเรื่องบังเอิญเสมอ
พี่นัทความน่ารักความน่ารักของตัวนนกุลนะเป็นยังไงบ้าง
ไม่บังเอิญหรอก
เวลาเจอพวกเพื่อนๆพี่ๆอะไรอย่างเงี้ย
คะในเออ ความน่ารัก
คือเขาสบายๆเลยค่ะเขาคุยถามอะไรเขาก็ตอบเขาไม่อึกอึกอักอักอ่ะเออเขาเหมือนจะแบบว่าถามเขาก็บอกไปเลยตรงๆชัดเจนดีพี่ชอบ
เป็นคนชัดเจนอย่างนี้เหรอพี่
เรียกได้ว่าจะดูแลเพื่อนเราได้สบายเลย
พี่ไม่ห่วงนะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงคิดว่าแม่เอาอยู่
แสดงว่าเดี๋ยวก็ต้องมีไปเจอกลุ่มใหญ่ก็คือมาดามแป้งหัวหน้าแก๊ง
เข้าแก๊งมาแล้ว
เอาเลยอีกหนึ่งแก๊งอีกหนึ่งแก๊ง
เออยังไงบ้างอุ้ย เอามีมีการเปิดตัวในนู่นด้วย เออ
มองมองว่าพี่แอฟดูเด็กลงไหมคะ
ก็เด็กลงดีหมด ดีหมด คนมีแฟนเด็กก็ดีหมด
เหมือนเราเหมือนเรา
การันตีจากเรา ดีค่ะดีหมดทุกอย่างดีหมดค่ะ ดีคนมีแฟนคนมีความรักก็ดีใจกับเขาด้วยปลาบปลื้มนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
เชียร์เต็มที่เหมือนกัน
ลานะคะเดี๋ยววิ่งงานต่อ
เรา เราเชียร์เราเชียร์ติดจรวดไหมคะเราเชียร์เขาติดจรวดเหมือนที่เขาพูดไหมคะ
พี่ไปด้วยพี่ติดพอพี่พอพี่พอพี่พอ
เราไปอวกาศเลยใช่ไหม
แม่จะไปไปนอกโลกเลยพี่จะไปอวกาศด้วยเลย
โอเคครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top Dara ด้วยนะคะ